อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่าง เซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง 8bahtz ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนเนี่ยมาสุ่มกันนะคะ ในส่วนของตัวใหม่เนาะรสกวียามันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเนาะว่าเราได้รับอะไรกันบ้างเนาะนะคะ รางวัลอันดับสุดท้ายของโรงเรียนนะคะ นี่รางวัลคุกกี้ลูกพรุนนะคะสามดาวที่เซฟปั้นไว้เนาะแล้วก็ เพชรนะคะจากการมีส่วนร่วมต่างๆเนาะนึ่งนั่นนะคะนี่บางอย่างเซฟก็ <laughs> มีส่วนร่วมน้อยก็เลยได้เพชรน้อยนะคะ เราก็จะได้รูปโปรฟงโปรไฟล์นะคะน่ารักกรุบกริบกันไป โอเคนะคะอันหลายอย่างเซฟยังไม่ได้แปะเลยเนาะแล้วก็มาดูกันนะคะในซีซั่นแรกนะคะว่ามีปรับอะไรเพิ่มกันบ้าง นี่ เหมือนจะมีให้เลือกเพิ่มนะคะ นี่อาจารย์ใหญ่แห่งพาเฟเดียนะคะ อ่านี่แครมไนท์นะคะ นี่เทพแห่งแสงนะคะแล้วก็สโคเวเรียนะคะใครที่เคยอยู่บ้านแดงมาแล้วเนาะนะคะ เซฟไม่ได้กดเลือกอะไรเลยนะ นะคะเหมือนมันน่าจะเป็นการสุ่มเนาะ คุณคือ จากการวิเคราะห์แล้วนั่นเองนะฮะ อันนี้เซฟน่าจะไม่ได้เลือกแต่ที่เขาเพิ่มเพื่อดู สุดความสามารถในเรื่องที่สนใจสินะ เอ เอ หายใจลึกๆทำไมเหมือนจะได้สีทองนะ ไฟมันดูทองทองไงไม่รู้ เอ้ยอยู่แคมไนท์จริงด้วย โอเคอยากอยู่อันนี้พอดีเลย เพราะว่าน้อนตัวใหม่นะคะ ก็เลยแบบอยากอยู่บ้านนี้เองแคมไนนะคะทุกคน โอเคค่ะ อันดับโรงเรียนนะคะเอ้ยอยู่อันดับล่างเลยอ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะอันดับโรงเรียนถ้วยไตพาโคนนะคะ กิจกรรมก็ศึกโกเรมเขาวงกตเนาะแล้วก็มีทิ้งอ่าชิงธงอารีนานะคะ การมีส่วนร่วมเนาะ อันนี้น่าจะต้องเอ้ยมีเอฟเฟกต์สุ่ม buff ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันดีกว่าเนาะทุกคนนะคะ ตรงในส่วนของเขาวงกตเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูในส่วนของสุ่มตัวละครกันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้เนี่ยจะสุ่มได้หรือเปล่าเนาะนะคะอ้าวเพชรมีทั้งหมด สี่หมื่นสองพัน เพชรด้วยกันนะคะ สุ่มพิเศษก่อนเลยเนาะเราไม่รู้ว่าน้องจะแบบได้ใช้งานหรือเปล่านะคะ แต่เน้นความสวยงามไว้ก่อน สรุปปุ๊บเฮ้ยตาหวานเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มาแล้วทุกคนนะ โปะเขาให้นะคะ ดูกันว่าจะได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาจจะได้เลยหรือเปล่าในโลแรกเนาะเอออะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูโน้ตแพดกันเนาะว่ามีการ buff อะไรเพิ่มขึ้นบ้างนอกจากว่าพอมีในส่วนของแสงเข้ามาหรือ candy พิเศษของมาร์แลนด์เข้ามาเนี่ยนะคะ สายแสงเนี่ยจะแบบเฉิดฉายขึ้นแค่ไหน โอ้โห ได้ตัวซ้ำ อันนี้น่าจะเป็นลายแหลกนะ เอ้ย หรือเขาให้ตัวตีไวหรือเปล่า โอเค เอาไปสุ่มกระชังกันต่อนี่เอ้ย อย่างน้อยให้หินวิญญาณมาแล้ว ทำไมหน้าน้องมันเบลอๆ ตัวนี้แน่นอน ตัวนี้แน่นอน
อัศวินย่อมมีวิถีของตัวเอง
อืม เฮ้ย น่ารักจัง ชิง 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 โห โคตรเท่
นี่แหละคือคุณสมบัติแห่งอัศวินที่ฉันกำหนดไว้แล้ว
น่ารักอ่ะ นี่เรียบร้อยนะคะ ได้ไปแล้ว เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าจะได้กี่ดาวนะคะ เป็นสายป้องกันแนวหน้า ชอบอ่ะ น่ารัก มา สุ่มกันต่อเลยทุกคน ว่าข้อความนี้ไม่ต้องขึ้นแล้วจ้า โอ้โห มาตัวเดียว จะได้หรือเปล่า ตาแดงเลยนะคะ ขออนุญาตสคริปต์ ไป เฮ้ย ทุกคน หมวกเขียว หมวกเขียวแบบนี้ ตาหวานแบบนี้ อ่ะ เริ่มเลย นี่อ่าโอเค เอ้ยโอเคทุกคนได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ มาเซนน่าจะสุ่มให้เหลือสักอืมหมื่นกว่าเพชรหรือไม่ก็สักเก้าพันเพชรพอเนาะ ไอ้นี่ตาแดง เฮ้ยได้เศษปูเพียว อืมพ่อมดรัวๆโอ้โห รัวๆไม่พอยังให้พ่อมดเพิ่ม โอเค อ่าทุกคนตาหวานแบบนี้ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้น้องหรือเปล่าเนาะหรือว่าได้กี่ตัวอย่างเงี้ยแบบสักสามตัวในโลเดียวกันได้ไหม <laughs> พิมพ์ตัดแวบๆนะคะ พิมพ์ตัดแบบแวววาวมีอันเดียวเนาะ เฮ้ยได้มัดแลนเฮ้ยถือว่าโอเคเพราะว่าเราเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีการ test มัดแลนกันเกิดขึ้นด้วยนะคะ อุ้ยมัดแลนแล้วก็เอสเปรสโซ่ ไหนๆเอาสักแบบ สามดาวสักหน่อย นะคะตัวใหม่ลองดูว่าแบบเออสามดาวไหวหรือเปล่า เฮ้ยมาโผล่ดาร์กช็อคได้ยังไงวิตอนนี้เหลือหนึ่งหมื่นแปดพันเพชรแล้วนะคะทุกคน ไปอย่าไปหยุดอย่าไปยอมนี่หมวกเขียวแบบนี้มาเรียบร้อย ปิ้ง อ่าหนึ่งตัวนะคะหนึ่งพิมพ์ตัด นี่เอาสักแบบอีกสักตัวไป อีกสักตัวสวยๆไป เอ้ยทุกคนได้แล้วนะคะไปเอ้ยมันเหลือเพชรก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเรากดแบบอีกสักหน่อย <laughs> อีกสักหน่อยนะคะว่าจะเป็นอย่างไรอ่าตาแดง อ่าลองดูว่าแบบจะได้อีกสักแบบสองตัวไหมอีกสักตัวสองตัว เฮ้ยเจว่าเริ่มยากแล้วแหละเดี๋ยวกดอีกแค่โรเดียวนะคะ หมวกเขียวแบบนี้ขอสองตัวนะคะสองตัวสวยๆสวยๆไปสองตัวนะคะ เดี๋ยวมารอดูกันนะเอ้ยได้น่าจะได้ตัวเดียวนะคะมีโอกาสได้หนึ่งตัว โอ้โหลูกเกดโอเคไม่เป็นไรเราจะเทสเท่าที่มีกันก่อนเลยนะคะ ขออนุญาตเก็บลูกกวาด มาค่ะเมื่อเช้าก็เพิ่งสุ่มได้แสงจันทร์ไปด้วยนะ <laughs> ขิงเบาๆโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาลองดู skill ของเขาแล้วก็ลอง up level นะคะจะเป็นการดูคร่าวๆก่อนเนาะว่าตัวของเขาเนี่ยสามารถใช้ตรงไหนได้บ้างนะคะแล้วก็เออเป็นอย่างไรบ้างสำหรับการ ลองเล่นดูนะคะ
จะไม่มีทางทำลาย
เดี๋ยวขอ up level ก่อน อัพ max ไปเรียบร้อยนะคะ ผง skill เออผง skill ไม่มั่นใจว่าจะพอหรือเปล่านะคะ ชอบความที่แบบเขาเน้นธาตุแสงแล้วแบบเป็นแสงค่อนข้างสวยนะคะ โอ้โห skill แอบยาวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ คุณทำ skill อยู่ที่ สิบสอง วินาทีนะคะ เมื่อใช้ skill การโจมตีปกติจะแข็งแกร่งขึ้นทำให้ขอบเขตนะคะ กว้างขึ้น และจะเปลี่ยนเป็นความเสียหายธาตุแสงรวมถึงสร้างความเสียหายเพิ่มเติมตามสัดส่วนจำนวน buff เพิ่มความเร็วโจมตี นอกจากนี้นะคะ จะเพิ่มความเร็วการโจมตีคุกกี้เพื่อนร่วมทีมสองตัวที่มีความเร็วโจมตีสูง และจะมอบ buff เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีด้วยแสงนะคะ และ buff ต้านทานการลดความเร็วโจมตีแก่คุกกี้เพื่อเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด เมื่อ skill สิ้นสุดลงจะรวบรวมพลังแห่งแสงและกวัดแกว่งดาบยักษ์นะคะ แล้วสร้างความเสียหายที่เพิกเฉยต่อการลดความเสียหายบางส่วนในกรณีที่คุกกี้ลดกริยากริยามันนะคะ ผู้ไม่สาผู้ไม่กลัวความพ่ายแพ้เนาะนะคะ ได้รับ debuff จะเพิ่มการลดความเสียหายของตัวเองค่ะเมื่อโจมตีแบบปกติความเร็วการโจมตีจะเพิ่มขึ้น โดยขณะที่คุกกี้ลดกริยามันนะคะ ใช้ skill จะยิ่งทนทานต่อเอฟเฟกต์การรบกวน การใช้ skill ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ความเสียหายจากการโจมตีปกติที่แข็งแกร่งขึ้นนะคะ สามร้อยสี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ความเสียหายเพิ่มเติมตามสัดส่วน buff ความเร็วโจมตี ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ buff ความเร็วโจมตีหนึ่งอันนะคะ เพิ่มความเร็วโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วินาที ซ้อนทับสูงสุด หนึ่ง อันค่ะ ต้านทานการลดความเร็วโจมตี อ่า ความเร็วการโจมตีนะคะ เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบสอง วินาที ซ้อนทับสูงสุด หนึ่ง อันค่ะ เห็นไหมมันจะ เอ่อ ต้อง สิบสอง วินาทีนะทุกคนก็คือไม่โดนลดความเร็ว ไม่โดนลด อ่า ไม่โดนลด speed อยู่แล้วนะคะ เพิ่มความเสียหายการโจมตีธาตุแสงเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นเวลา สิบ วินาที ซ้อนทับสูงสุด หนึ่ง อัน ความเสียหายจากการโจมตี หนึ่ง ครั้งของแสง เจ็ดร้อยเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพิกเฉยต่อการลดความเสียหายของเป้าหมาย สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพิ่มความเร็วการโจมตีเมื่อโจมตีแบบปกติ เพิ่ม สี่ สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วินาทีนะคะ ซ้อนทับสูงสุด สิบ อันนะคะ แล้วก็แบบอย่างแห่งอัศวินเนาะ กรณีที่ได้รับ debuff จะเพิ่มการลดความเสียหาย สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วินาที ซ้อนทับสูงสุดนะคะ สอง อันด้วยกัน ก็จะมีการวน skill กลับมาเนี่ย เจอกันอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับไปนะคะ ไม่มั่นใจว่า ตัว notepad มันยังมีอยู่หรือเปล่าของรอบที่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเซฟต้องไปดูในนู้นนิดนึง เพราะว่าเซฟกำลังดูอยู่ว่ามันมีมาร์แลนด์เนาะชัวร์ๆแล้วนะคะ ที่ได้รับ buff แสง ถือว่าเป็นธาตุแสงเนาะ เดี๋ยวเซฟจะดูว่า มีตัวไหนที่เป็นธาตุแสงบ้าง ซึ่งมันมีบอกแล้วเช่นอ่ะ ครีมคอตเตดนะ แล้วก็มีอ่าฟินังเซียนะคะ ที่จัดว่าเป็นธาตุแสงเลยเนาะ เดี๋ยวเซฟขอไปดู เซฟกำลังเปิดดูในประกาศ notepad ที่ผ่านมานะคะ สามสิบ มีนาเรื่องธาตุแสงธาตุแสงอ่ะธาตุแสงนะคะจะมีรสมัดแลนเฟนองเซียครีมคอตเต็ดธาตุไฟหมาล่าซอสพริกข้าวลายแคนดี้ข้าวลาย พิษคุกกี้รสน้ำลูกพรุนรสเห็ดพิษอะโฟกาโตนักแปรธาตุคุกกี้รสชะเอมนะคะที่เป็นพิษเนาะแสดงว่าเพสทีไม่ได้จัดอยู่ในธาตุแสงนะจ๊ะทุกคนนะคะถึงแม้จะเป็นแม่ชีก็ตามหรืออาจจะต้องไปดูที่ skill เพิ่มเติมหรือเปล่า แต่ว่าของตัว เพสทีมันแบบยิงชิ่งได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะคะเดี๋ยวต้องมาดูกัน ว่าแบบเออได้ใช้งานหรือเปล่า แต่เซนรู้สึกว่าอาจจะต้องเป็นโจเอ่อท็อปปิ้งลดความเสียหายล้วนออฟลองคูทาไอออฟลองความเร็วโจมตีของมัดแลนแล้วก็ตัวใหม่นะคะ เดี๋ยวต้องดูตัวใหม่ว่าโจมตีปกติเขาแบบแรงแค่ไหน เซฟหา พี เอส ที ไม่เจอทุกคน หาแม่ชีไม่เจอ
คงไม่สามารถบอกสถานที่ของคณะนักบุญให้รู้ได้
เซฟขอดูก่อนว่ามันแบบจัดเป็นธาตุแสงไหม โอเคมันไม่ได้จัดเป็นธาตุแสงเนาะเดี๋ยวมาทำท็อปปิ้งกันก่อนเลยนะคะ
ความเป็นอัศวิน
แต่เซฟรู้สึกว่าถ้าจะเรื่องความเร็วโจมตีนะถ้าเราเล่นจริงๆเนี่ยอาจจะมี
ไม่ใช่สิ่งที่มอบให้กันได้ ต้องสร้างขึ้นมาเอง
มัดแลนหนึ่งแต่ครีมคอตเตดแสงเหรอเราไม่ไม่มั่นใจเลยแฮะ เดี๋ยวเราไปทำท็อปปิ้งให้มัดแลนมัดแลนน่าจะเป็น damage หลักเลยนะคะตอนนี้อาจจะต้องไปทำ candy พิเศษด้วยนั่นเอง
เอ้า ยกดาบขึ้นมา เพื่อปกป้องความเป็นอัศวินของตัวเอง ให้เป็นหน้าที่ข้า
แค้นแห่งดวงดาว ความแค้นแห่งดวงดาว
จงเป็นธนูให้ฉันถอยไม่ได้แล้ว ให้เป็นหน้าที่ข้า
ความแค้นแห่งดวงดาว
ให้เป็นหน้าที่ข้า
กาดดีไหม
ให้เป็นหน้าที่ข้า คุณสมบัติแห่งอัศวิน
ความแค้นแห่งดวงดาว
จงเป็นธนูให้ฉัน
คงซ้อมมาไม่มากพอ
อันนี้แค่ดู damage ขำๆกันก่อนเลยนะคะ ก็จะเห็นว่า เฮ้ย มันมี damage ในตัวอยู่นะทุกคนนะคะสำหรับสายป้องกันเนาะ แล้วก็ damage รองลงมาเป็น Stardust นะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องเอาไปผนวกกับทีมอื่นเนาะ อาจจะได้เห็นเอฟเฟกต์น้องที่มันดีกว่านี้นะคะทุกคน ก็อันนี้ test คร่าวๆก่อน เดี๋ยวเซฟขอไปลองดูรีวิวเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ว่าแบบ เออ ไปลอง test กับทีมอื่น หรือลอง test ทั้ง arena การลงด่านอะไรอย่างงี้นะคะ ว่าแบบเหมาะโอเคไหมนะคะ แต่รีวิวเบื้องต้นเนี่ยเซฟว่าตัวน้องเนี่ยต่อให้ใส่อันนี้เซฟใส่เป็นรถล้วนนะ น้องก็ยังมี damage นะคะ อาจจะต้องไปผนวกคู่กับมาร์แลนหรือเปล่า มาร์แลนอาจจะต้องทำ candy พิเศษด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งเนาะนะคะ อันนี้ก็คือ test แค่สองดาวเท่านั้นนะคะ แล้วก็เลเวลเนี่ยเจ็ดสิบห้านะคะ นี่ ประมาณนี้เลยถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับสายตีไวนะคะ แต่ว่าตีไวจะเกิดไหมเนี่ย อาจจะต้องมารอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเซฟขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย